โอ้โห Grandmaster ครับผม กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็อยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับเจ็ดร้อยกว่าแต้มผมพูดเลยนะผมบอกเลยนะว่าแบบมันจะตึงมากๆเพราะว่าแบบใครๆเขาก็อยากขึ้น Grandmaster กันทั้งนั้นผมบอกเลยนะว่าแบบการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับก็พูดเลยว่าจะเจอตึงมากๆเลยนะก็ขออนุญาตเลือกชุดที่จะขึ้น Grandmaster ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมชุดนี้ก็เท่ชุดนั้นก็เท่ เอาชุดนี้ดีปะเนี่ยมีปีกแล้วท่านผู้ชมน่าสนใจดีนะประมาณนี้ชุดขึ้น Grandmaster ผมประมาณนี้ skill ตัวละครก็จะประมาณนี้เช่นเคยนะครับท่านผู้ชม ไปไปกันเลย มาดิมาดิเปิดหัวหัวแตก
Double kill.
สวย อันนี้เราสุ่มทีมมาเกมที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับท่านผู้ชม เกมร้อยยี่สิบเอ็ดนะมาดิโอ้โหติดหัวอยู่ นึกว่าไม่ติดหัวแล้วแต่ติดเธอเฮ้ย ว่าไป เธอ
Quadra kill.
เอามาแดงแดงแตก มีตัวไอ้นั่นไง มาดิ มาดิหัวแตกไม่ดาวขออนุญาตสไลด์หน่อยเลยแล้วกันดวงหนึ่ง
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไปดิมีตัวปะนั่นไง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 นั่งขี้หัวแตก สวย นั่งขี้ก็หัวแตกดิ
Killing spree.
มีตัว
วางประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับโอ้โหวิ่งไปเพื่อนเลยหัวแตก
วางประตูวาร์ปแล้ว
ไปบวกบวกหกสิบสองไปกันต่อ นะนั่นมีตัวนั่งขี้อ่ะหัวแตกหูแดงแป๊ะแล้วผู้ชม
ขอข้างหลังเพื่อนสามตัวนะสองสองตัวนะ
สวย
เพื่อนเล่น ยู เอ็ม พีดีกว่าเพื่อน
มาดิมาดิ มาดิโอ้โหติดหัวอยู่คุณผู้ชม มาดิโอ้โหไอ้นี่ไม่เล่น เสร็จกูแน่เสร็จกูแน่ฮ่าฮ่าหัวแตก มีตัวมามีตัวโอ้โห
เพื่อนแต้มตาย
Unstoppable.
คนหอก็มี
Unstoppable.
Thanks.
ถ้าเพื่อนเพื่อนยาไม่มี
แล้วระเบิดมา
ไม่มียา บวกสี่สิบหก มีตัว โอ้ยหัวแตก มาดิขออนุญาตขออนุญาตโอ้โหยิงไม่โดนเลยครับผู้ชม ขออนุญาตยิงไม่โดนเลยอ้าวโอ้โหแม่งมา
I need blue ball.
ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ หมดตี้ ตายหมดเลยมีบัตรกันดาวโชคดี โอ้ยไม่ไหววะไม่ไหววะต้องเอาต้องเอาทีมมาว่ะต้องเอา Grandmaster มาดึงว่ะ ต้องให้เขามาแบกนะท่านผู้ชมพูดตรงๆเลย นั่นจะได้ คอเกมกันได้เราสุ่มทีมไปเราใช่มันเปิดไมค์ได้แต่ถ้า iPhone เปิดไมค์เสียงมันจะไม่แยกซ้ายขวานั่นแหละมาดิ มาดิ มาดิหัวแตก ไม่ตรงมาดิลวงไม่ตายไม่ได้ไม่ได้ ไม่ดาวเหรอลวงหมด ปาเราไปล่วงปาเราไปเอาผู้ชม มีตัวนั่นไง มาดิหูแดงแดงหัวแตก มีตัว หัวแตกอีกหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับติดหัวหัวแตก บวกสี่สิบสี่ไปกันต่อนะครับผม เยอะจังวะเยอะจังวะ อย่าระเบิดอะไรเยอะแยะวะ โอ้แม่งถ้ามึงใจเยอะขนาดนี้นะเอาไปเถอะ มีตัว มาดิหัวแตกลงหนึ่งลงหนึ่ง มีตัว ไอ้แตกหนึ่งแรงจังแรงจังไอ้นั่นไงไอ้ไอ้ หัวแตกอุ้ยเขาเม็ดห้าร้อย ลงอีกหนึ่ง มีตัวเอ้ยยิงไม่โดนหัวเลยว่ะคุณผู้ชม มาดิ มาดิครับยิงแม่งเลย มีตัวลงอีกหนึ่ง มาดิโดน สวยสวยสวยยิงเบาจัดเลยคุณผู้ชมนี่นั่นน่ะหัวแตกมาดิหัวแตกคมคม มาดิโดนลงอีกหนึ่ง เฮ้ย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 ไอ้นี่มันจะชุบตัวเองขออนุญาตยิงหัวไม่โดนยิงหัวไม่โดน ตานี้เข้าตานี้บวกสี่สิบหกไปกันต่อ ไอ้ไอ้เอาไงนะมาดิมาดิมาดิลงหนึ่งกูแรกเลยอ่ะพูดเลย มาดิโอ้ยยิงเข้าเบาจัดโอ้ยเบาเกิน มีตัวเอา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 ไม่ดาวไม่ดาว มาดิ มาดิล่วงล่วง ไอ้ที่ขาย มีตัวโอ้ยไม่ดาว ไม่ดาวล่วงไม่ดาวเลยอ่ะล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งหมดตี มีตัวหัวแตกอุ้ยแม็ดเดียวอุ้ยอุ้ยแม่ง เกือบตายเกือบตายเกือบตายมาดิ โอ้ยโอ้ยจอขึ้นฟ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ อุ้ยล่วงหนึ่ง มาดิ มาดิอากูก็เล่นอ่ะอากูก็เล่นมาดิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเว้ยจังหวะติดหัวแดงแดง มาดิครับลอยหนึ่ง สวยสวยสวย
Need equipment. วางประตูวาร์ปแล้ว
โอ้โหเรียบร้อย มีตัว มาดิโอ้โห ลอยหนึ่ง มีตัวแดงแดงโอ้โหแม่งเน็ตปิงจัด มาดิครับแกโอ้ยเม็ดแดงแดงแปด มีตัวเฮ้ยขอขอไฮไลท์ ขอไฮไลท์ ว่าง มาดิครับ โอ้ยไม่ตาวอ่ะ ไม่ดาวสี่เมตรฮะ เมตรที่ห้าตายคู่ บวกสามเรียก มีตัวมีตัวมาดิมาดิสี่หัวคุณผู้ชม ปาลงไปมาดิ ส่องยิงอย่างอื่นเลยคุณผู้ชม มาดิโอ้โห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 ลูกซองโคตรอื่นเลย มาดิ โอ้โหสี่หัวคุณผู้ชม มีตัวมาดิ ไม่ดาวไม่ดาวขออนุญาตยิงตัวนี้ก่อนละกันแต่หนึ่ง ไม่ดาว โอ้โหแม่งมันหลบ โดนโดนโดนดาวดาวเออสวย โคตรแม่งเลยมาดิมาดิเบอร์สองแดงแป๊ดกูดาวเหมือนกัน เล่นดีเล่นดีโอ้โหแม่งจุกกันสเต็ปจุกกันชิบหาย จุกกันชิบหายยังไงแล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โหแม่งยิงไม่ดาวไม่ดาวมาดิโอ้ยแดงแดงไม่ดาว แดงแดงโอ้ยไม่ดาวเฮ้ยเวอร์ มันล่อผมแน่มันย่ำกำหม่อมผมแน่ครับผู้ชม โดนแน่โดนแน่โดนแน่มาดิโอ้โหผู้ชมให้แดงแดงอ่ะ มาดิมาดิมาดิมีตัวโดนแดงแดงไปมาดิมาดิโอ้โหหัวสองไม่ให้ผมเลยอ่ะ
Triple kill.
ไม่ให้ผมเลย
Huh?
ยังไงยังไงยังไงมาดิมาดิ ต้องเล่นว่าหัวแตก โอ้ยเกือบไม่รอด ไอ้นี่มันไม่ใช่เกมขับรถได้แม่งขับวิ่งหนีทำไมวะ ขับหนีทำไม ขับหนีทำไมฮะขับหนีทำไมครับขับหนีทำไมขออนุญาตขออนุญาตไล่ตามนะขออนุญาตไล่ตามนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเออดักหน้ามาดิมาดิอ๋อกูโดนย่ำกันหม่อม บวกสามสิบมาดิ หัวแตกสวย ตัวตัว สวัสดีครับโอ้โหไอ้พวกนี้ไม่สนอะไรเลย หัวแตกสอง ปาเลยไปขออนุญาตเก็บหมดนะขออนุญาตโชว์เทพตายหนึ่ง มีตัวมีตัวที่ไหนอะขอมาดินี่ไงโอ้โหไม่สนแดงแดง
Triple kill.
มีตัวมาเขาผู้ชม ว่าผมไม่เราไหวว่าวะสองตัวโดนลุมสองตัว มาดิโอ้โหแม่งโดนใบชิบหายลูกซองแม่งลั่นช้าจัด มาดิครับ มาดิแตกขอแตกขอแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ไอ้ มาดิ ไอ้เบอร์สองมาเร็วดิไอ้เบอร์สองเบอร์สองเร็วเร็ว โอ้ยไตหนึ่ง ไตหนึ่งโอ้ยตีตีตีเสือกมาแล้วเนี่ยไอ้ตีเสือกมา ไอ้ไม่ดาว ชิบหายมาดิเอามาดิ มาดิ เดี๋ยวโอ้ยไม่โดนเล ยยิงไม่โดนเลยหัวแตกหัวแดงแปด เคลียร์สามเคลียร์สองตีเสร็จสุดจัดเลยตัวหนึ่ง โอ้ยมอน ยิงช้าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์บวกสี่สิบสาม บวกสี่สิบสาม เฮ้ยเฮ้ยขออนุญาตปาระเบิดเข้าช่องแคบอเมซอน หมดตีคุณผู้ชม เฮ้ยมีตัวมาคุณผู้ชมสวัสดีครับแดงแดงไอ้แดงแดง มีตัวซ้ายมือเปิดบุกฟาร์มาสเกือบจะแดงแป๊ดมาดิแดงแดงฟาร์มาสแดงแดง มีเปล่ามีเปล่าเฮ้ยขออนุญาตนั่งทำอะไรนั่งขี้เหรอสองเม็ด สองเม็ดไม่ดาว สามเม็ดหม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 ด มีตัวไม่ดาว หัวแตกลงหนึ่ง ลงหนึ่งลงหนึ่งมีตัวมีตัวออกมาดิออกมาดิ แดงโอ้ยแดงแดง มาดิมาดิครับเจอฟาร์มาสไป เอ้ยมีตัวไกลมีตัวไกลฟาร์มาสอย่าอย่าหาสู้ฟาร์มาสผมพูดเลยฟาร์มาสอย่างแรงอันนี้ขนาด skill skin แบบ skin กากแน่นอน ไม่ค่อย ตายหมดตี บวกสามเปิดหัวคนพอมาผู้ชม มาดิ มาดิหมดตีไอ้ยสวัสดีครับหัวแตก
เด็ก
ดูหัวแตกหนึ่งเม็ด
ไม่รู้นะเพื่อน
ตัวมาดิหัวแตกเฮ้ยไม่ตาย
เหี้ยเกือบตาย
ใครใครตายใครตายไอ้หลังมามาดิโอ้ยไม่สองแดงแปดมาดิ ไอ้ไอ้คิวฟรีแล้วผู้ชมขออนุญาต
Rampage.
ไอ้นั่งขี้ไม่สองแดงแปด สวย มีตัวเปิดหัวไปหัวแตก ไอ้สวัสดีครับผู้ยิงไม่โดน ปากไอ้วอลไม่ทันเลย บวกสามเก้าไปกันต่อ ไอ้มีตัวมา ตัวหนึ่งสวย สามก่อนสวย มีตัวไอ้นั่นไงมีตัว หัวแตกหัวแตกแตกสองเฮ้ยว่า อุ้ยแตกสองหัว มาดิออกมาขออนุญาตสไลด์หนอน หัวแตกแดงแดงหูแดงแตก มีเป้ามีเป้าบอกเลยนะฝีมือขึ้นอ๋อฝีมือขึ้นยิงหัวไม่โดนไม่เป็นไร
ไอ้เพื่อน save ได้ save ก่อน
อุ้ยไปล็อกตัวล้มมาดิ
เต็มเต็ม
Triple kill.
เยอะ
มาดิหัวแตกเวอร์
รวมเหรียญหน่อย
ข้างไหนอะบนมีตัว หัวแตก กูตายยากูไม่มียิงดิ ยิงดิโอ้โหไม่หมดตี มีตัวสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชม มันหยิบปืนดีกว่าผมอะโลกสามหก
ยุบวันได้เต็มนึงเลยนะจุบนั่น
เกมร้อยสามเก้าขออนุญาตเล่นดีๆหน่อยดิเล่นดีๆหน่อยได้ปะ
เอาไปดิ
โอ้แตกหูแดงๆคุณผู้ชม
ถ้าจุบได้เต็มนึงเลยคนยังเลิกกันเลยเล่นเหรอวะ
ยิงไม่ได้ว่ะ มีตัวยังไง
ว่าเดี๋ยว
มาดิโอ้ยแดงแป๊ดไม่สองแดงแป๊ดว่ะ สวย
Triple kill.
เห็นป่ะโอ้ยแม่งเยอะชิบหาย
ครับเลย
เยอะชิบหายนั่นนั่นนั่นมีตัวนั่งมีตัวนั่งอยู่เอ้ย
มีก้าวโกโน่
เอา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  เอาฮะ
ก้าวโกโน่ด้วย
โอ้ยเน็ตปิงล่วงล่วงล่วงอยู่ล่วงอยู่ท่านผู้ชม นั่นเนี่ยแต่มันซ้ำไม่ทันนะโอ้โหเน็ตกูปิงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีตัวมาเฮ้ยสวัสดีครับเราไม่ใช่เพื่อนกันนะล่วงไปดิ ผมว่าไม่รอดรอดยากว่ะ สองหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมตอนเนี้ยสองหนึ่งอ่ะขออนุญาตสวัสดีครับไม่อยากให้เปิดก่อนเลยล่วงหนึ่ง ขออนุญาตใช้ใช้ skill
ที่หนึ่งไว้จังหวะนี้
เหลือตัวผู้หญิงผมว่าเคลียร์ง่ายแล้วน่าจะไม่ยากแล้ว
ไปวัน
โอ้ยลืมชักแม็กชิบหายมาดิมาดิ มาดิครับหมด ไปกันต่อบวกห้าสิบ ห้าพันแปดนะเกมสับเกมร้อยสามเก้า เกมร้อยสี่สิบมาดิมาดิครับรอบหนึ่งติดหัวอยู่ มีตัวนั่นไงนั่นไงโอ้ยยิงหัวไม่โดนหัวแตก มีตัวมามีตัวมามาดิโอ้โหแม่ส่งแดงแป๊ด สวย
Triple kill.
ตัวหน้าสไลด์หนอน มาดิมาดิโอ้ยแดงแป๊ดมีตัวมาเปล่าสวัสดีครับนี่ไงเปิดหัวตัวหนึ่งหัวแตก มีตัวนั่นไงนั่นไง มาดิเออหัวแตก สวย มีตัวเปล่ามีตัวเปล่าสวัสดีครับ ไม่ดาว ไม่ดาวลงหนึ่ง มาดิครับแดงแปดลงสอง ออกมาดิออกมาดิ มาดิลงหนึ่ง มีตัวมามีตัวไตหนึ่งโอ้โหยิงตัวกูยิงอ่ะจังหวะเนี้ยขอแค่แกนไว้ก่อน ไม่ดาวอุ้ยดาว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 คิดว่าไม่ดาวมาดิไอ้นี่ก็มาเก็บของร้อยหนึ่ง สวัสดีครับ ตีหัวไปหัวแตก มีไหนอ่ะมีไหนนั่นไงเปิดหัวคมคม มีเปล่าอันนี้ไตหนึ่งแม่งมาบ่อยจังไว้นี่นี่
Spree. Killing spree.
มาดิครับไตหนึ่ง บวกสี่สิบเจ็ดมีตัวมาดิครับเจอซองพ่อผมไป ตัวมาดิมาดิแดงแดงลงหนึ่ง
Triple kill.
เอาไหม หัวแตกร้อยหนึ่ง มาดิ มาดิหัวแตก ร้อยหนึ่ง ลวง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 หมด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  ตายในวอกสี่สิบเอ็ดไปกันต่ออ้าเพื่อนล้มล้มอ้า ตายหมดเลย
ตายหมดเลย
ร้อยสี่สิบหกเกมร้อยสี่สิบหกหัวแตกลงหนึ่ง มีตัวมาดินั่นไงโอ้ยไปร้าน เอฟ ซี ไปร้าน เอฟ ซี สวัสดีครับสไลด์หนอน ร้อยหนึ่ง มีตัวสวัสดีครับลวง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  สวัสดีครับ แดงแดงฮะแดงแดงไม่ตายได้ไงวะ มาดิ มาดิเอาวางวอลไม่ติด อะไรวะถ้ากูกดวางไอ้วอลแล้ว
Help me!
ลงสามเอ็ดไปกันต่อ โอ้โห ห้าพันเก้าหกสิบสี่ทำไมขึ้นยากขึ้นเย็นจังวะแม่งขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง มีตัวสวัสดีครับลงหนึ่ง สวย ฮะไหนวะ เฮ้ยหลังมะ โอ้โห ไม่โหหัวแตก
Arsenal unlocked.
ไอ้มีตัวมาดิ มาดิออกมามาดิหัวแตกหมดหมดหมดลงสองลงสอง สวยเก็บไปสอง มีตัวไหนมาดิหัวแตกตัวหนึ่งสวย
Quadra
อะไรอ่ะ แดงแดงโอ้โห
Wipeout.
โอ้โห ฮะแดงแดงหัวแตก สวัสดีครับ แตกหนึ่งแตกสองเวอร์สวัสดีครับหัวแตกลงหนึ่ง มาดิ มาดิลงสองสองมาดิมาดิ ลงอีกสามไอ้ไอ้นั่นไงห้าเราเองอ่ะหัวแตกสวยห้าพันเก้าห้าสิบเก้าแกนกี่โมงแกนกี่โมงครับมีตัว สวัสดีครับ หัวแตกลงหนึ่งสวัสดีครับ ลงอีกหนึ่งสวย มันจะมีตัวนั่นไงนั่นไงสวัสดีครับโอ้โหทักทายเมื่อกี้ทักทายกันนะวิ่งผ่านกันนี้ก็คือการทักทายกันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ ลงอีกหนึ่ง มีตัวขออนุญาตยิงหัวลงหนึ่งมีตัวมีตัว ยิงไม่โดนขออนุญาตเล็งหัวได้ไหมหัวแตก
Fence airdrop.
มาดิหัวแตกลงหนึ่ง สวยเอ้ยไอ้ไอ้ขออนุญาตคิวแล้วกัน สวย
Double kill.
เกมร้อยห้าสิบสี่เกมสุดท้ายมาดิยิงยิงตัวแม่งเลยลงหนึ่งลงหนึ่ง มีเปล่ามีเปล่าสวัสดีครับตัวสุดท้ายขอละขอได้ปะขอได้ปะ กูตายโอ้เจ็บดิเอาสวยสามคิวสามคิวเอา ขอขึ้นแกนอะตอนเนี้ยขอขึ้นแกนอะ ยังไงยังไง ยังไงยังไงยังไง อย่า ตา เจอ Master ตอน season ดันดันแกนห้าวันดันแกนห้าวัน ดันแค่ห้าวันนะเข้าพูดตรงๆแล้วก็ไม่ได้ดันทั้งวันนะดันแค่เวลาว่างนะโอ้โหยังไงยังไงท่านผู้ชมคือแบบมันมันสกอร์มันได้แค่นี้คือผม ping มันปัก ice wall ไม่ได้บ้างเน็ต ping บ้างโอ้โห Grandmaster ครับผม Grandmaster ไปเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหท่านผู้ชม ผมบอกเลยนะว่าขึ้นลงขึ้นลงผมพูดเลยนะว่าแกนกี่โมงอ่ะคือแบบมันเล่นแล้วมันแต้มขึ้นเล่นแล้วแต้มลงขึ้นลงขึ้นลงไปตลอดนะครับท่านผู้ชมผมพูดเลยนะว่ามันเจอตึงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็เรียบร้อยขึ้นแต้มแกนอันดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ